สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ผมไปเด็ด มะเดื่อฉิ่ง หรือว่าที่พัทลุงหรือแถวภาคใต้เรียกว่า ลูกชิ้งนะครับ เอามาทำเป็นผักเหนาะนะครับ ผักเหนาะก็คือ เอามาทำเป็นผักเคียงจิ้มน้ำจิ้มนะฮะกินกับแกง กินกับขนมจีน กินกับข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกชิ้งก็เป็นมะเดื่อเล็กๆนะครับ ที่นิยมเนี่ยก็จะทานตอนที่เขามีผล เล็กๆนะครับเนี่ยฮะประมาณนี้นะ จะอร่อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเขาโตขึ้นเรื่อยๆเมื่อไหร่เนี่ย ความอ่อนแล้วก็แข็งกระด้างเขาจะมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เป็นผลอ่อนเนี่ยจะนิยมมากกว่าอารมณ์สักเนี่ยนะฮะ ลูกเท่าๆกับ มะเขือพวงเนี่ย หรือเล็กกว่าสักนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังน่าทานเนี่ยนะวันนี้ผมก็เด็ดไซส์ที่ประมาณเนี่ยนะ จิ๋วๆมาเลยเห็นไหมฮะ เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยอีกนะครับ อันเนี้ยจะได้รับความนิยมมากเลยนะ ข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะครับ กัดก็ยังก๊อบเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเหมือนผลมะเดื่อทั่วไปนะครับเนี่ยนะฮะ โอเคครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ ลูกชิ้งนะครับมะเดื่อฉิ่งนะครับผม ที่เป็นผักเคียงนะครับ สวัสดีครับ